แต่อันนี้ที่ Quattro เนี่ยมีหลายชิ้นเลยนะคะ ใครชอบงานกระจกเนี่ยให้เชิญมาชมที่นี่เลย
แล้วก็ประทับใจ สินค้าอะไรของ Quattro เป็นพิเศษไหมครับมี
เนี่ยค่ะตัวที่เป็น mirror design
อ๋อเป็น Mirror Design นะครับซึ่งก็มีโชว์ที่นี่ด้วยนะครับ
แล้วก็เก้าอี้ที่ดิฉันได้นอนอยู่ เห็นดิฉันได้นอนอยู่ไหมคะสบายมาก
โอเค ใช่ไหมครับ
อยากให้ทุกท่านได้มาลอง
คือตรงนี้นะครับนี่แหละครับ
เลื้อย
อยู่
กายดูก็จะรู้ว่าของเขาดีจริงๆ
โอเคนะครับนั่นก็เป็นความประทับใจของคุณดาวนะ
ส่วนตัวของตุ้ยนะคะตุ้ยจะชอบเฟอร์นิเจอร์หรือว่า ไม่ว่าดีไซน์มันอะไรเนี่ยที่มีกลิ่นอายของความเป็น Art Deco จะเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ที่มีความเป็นรูปทรงเรขาคณิตหรือว่ามีลายกราฟิกต่างๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ที่ Quattro เนี่ยก็อย่างที่พี่ดาวบอกเรื่องกระจกเนี่ยเป็นเรียกว่าแบบ
เป็นของขึ้นชื่อของเขานะครับ
ใช่แล้วโดยส่วนตัวของตุ้ยเนี่ยสะสมกระจกด้วยแล้วพอพี่ๆเนี่ยเปิดร้านเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหที่นี่เป็นเหมือนแบบที่แรกของเมืองไทยเลยที่รวบรวมกระจกแบบสารพัดแบบจากทั่วโลกมาโดยที่เราไม่ต้องไปหาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สามารถคนสุดท้ายนะครับชายหนุ่มของเรานะครับคุณป๊อปนะครับชอบแต่งบ้านยังไงครับคุณป๊อปครับ
คือจริงๆแล้วนะครับก็คงจะแต่งอะไรที่เป็นตัวของตัวเองนะครับ คือเรียบๆง่ายๆนะครับ แต่ว่าให้มีใช่ครับง่ายๆใช่ไหมครับ
เรียบๆเหรอครับ
น้อย
เบาๆ
เป็นคนเบาๆ
ใช่ครับแต่มี character ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่ง Quattro เองเนี่ยก็ตอบโจทย์มาก เพราะว่าตัว Quattro เนี่ยจะมีงานที่หลากหลาย Quattro นี่จะมีงานที่เต็มไปด้วยงานดีไซน์ใช่ไหมครับซึ่งตัวดีไซน์ที่เป็นตัวบ่งบอกอยู่แล้ว
ครับผม เรียกว่าเป็น masterpiece เลยทุกชิ้นจาก Quattro นะครับ
ถูกต้องใช่ครับ ใช่ครับโดยเฉพาะส่วนตัวเนี่ยงานกระจกเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีว่าเป็นงานที่ขึ้นชื่อของเขาแต่อีกงานหนึ่งที่ชื่นชอบมากก็คืองานเหล็กดัด ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ได้ถอยไปเป็นโคมไฟแล้วนะครับ
หลายชิ้นแล้ว
ที่อยู่
ยังไงก็ต้องขอฝาก Quattro Design ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณเหมียวมาก
พร้อมนะครับผมหนึ่งสองสาม